ไม่หวั่นดราม่าอาลัวเผยร้านเบเกอรี่ทำเค้กพระเครื่องพร้อมวัตถุมงคล จากประเด็นที่มีดราม่าใหญ่เมื่อไม่นานมานี้กับร้านขนมแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม ที่ได้เกิดแนวไอเดียทำอาลัวเป็นรูปพระเครื่อง แต่ต่อมาก็ถูกกระแสโจมตีหนักมาก และมีการแบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน บางก็มองว่าไม่เหมาะสม ต่อมาสำนักพุทธพร้อมทหารมากมายได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจนร้านนั้นต้องหยุดผลิตชั่วคราว ล่าสุดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพเค้กของร้านหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ เป็นเค้กที่แต่งหน้าไปด้วยรูปพระเครื่องรุ่นดัง วัตถุมงคลที่มีทั้งเลี่ยมทองและติดทองคำเปลว พร้อมกับเขียนอักขระโดยทางร้านได้ลงรูปพร้อมกับระบุว่า เค้กวัตถุมงคลเพื่อความเป็นสิริมงคล ประดิษฐ์จากน้ำตาลฟองดองเก็บรักษาได้หลายปี ซึ่งหลังจากที่ถูกแชร์ไปยังโลกออนไลน์แล้วนั้น ผู้คนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ว่าอย่าไปหวั่นกับกระแสที่เกิดขึ้น หากโดนวิจารณ์ไม่ต้องแคร์คำใดๆ เพราะกรณีนี้ไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ